เรื่องของคณะทำงานนะครับของทีมงานฝ่ายบริหารนะครับเดี๋ยวในอนาคตพรรคประชาชนจะค่อยๆทยอยเปิดตัวเรื่อยๆนะครับหลังจากปีกองการเลือกตั้งมันดังขึ้น นะครับ เอ่อและก็จริงๆเนี่ยเราอาจจะเห็นการนำเสนอของสื่อมวลชนบางค่ายที่นำเสนอออกไปแล้วว่าเฮ้ยไปคาดเดาอะ special guest ของเราในสองวันนี้ต้องเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนอันนั้น fake news นะฮะอย่าไปเชื่อ fake news fake news รอรอรอการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการอ่ะผมใช้คำนี้นะครับจริงๆเรามีเรามีคนที่เข้ามาร่วมทำงานกับพรรคหลายคนนะครับและผมไม่อยากให้การมาเป็น special guest การมาให้ความรู้ในเวทีเสวนาแบบนี้เนี่ยนะครับเอ่อเป็นการที่ ทำให้พวกเขาต้องได้รับความเดือดร้อน นะครับไม่ใช่คนทุกคนที่เขาอยากจะอย่างกรณีอาจารย์สมเกียรติพูดได้เพราะท่านเองก็โพสต์ลงเพจไปแล้วใช่ไหมครับท่านต้องรักษาความเป็นกลางทางการเมืองอยู่สถาบัน ที ดี อาร์ ไอ ใช่ไหมนะครับเราอย่าไป นะครับเอ่ออย่าอย่าอย่าไปทำให้ทุกคนนะครับที่มีความตั้งใจดีในการพัฒนาประเทศต้องเดือดร้อนในเรื่องนี้นะครับแต่ แต่ผมมีเพื่อนที่วันนี้สามารถมาเปิดตัวได้ แหม นะฮะ ท่านแรกนะฮะ ท่านแรก อ่ะบอกบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะคนแรกเนี่ย เอ่อแคนดิเดตนายกลำดับที่หนึ่งนะครับไม่ใช่ใครอื่นเป็นผมอยู่แล้วในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชน ท่านที่สองครับเป็นนักนโยบายสาธารณะมาก่อนนะฮะเคยทำงานวิจัยเรื่องนโยบายสาธารณะเข้ามาร่วมเดินทางกับพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่สมัยนู้นนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่หัวหน้าพรรคเกรงกลัวและเกรงใจ <laughs> นะครับแล้วก็เป็นคนที่คอยเอ่อส่งมอบความรู้นะครับช่วยยกระดับการทำงานของเพื่อนๆร่วมพรรคมาโดยตลอดนะฮะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถรู้ว่าโน้ตฮาวในการปฏิรูประบบราชการ นะครับรู้ไส้ในของกลไกระบบรัฐทุกอย่างระบบงบประมาณทุกอย่างนะครับก็ ขอแนะนำนะครับว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สองไม่ใช่ใครอื่นครับพี่ไหมสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนฝ่ายนโยบายครับเชิญครับ ครับพี่ไหม นะ ครับ อีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่าน เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเคยเป็นอดีตอาจารย์สอนอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็เดินทางมาร่วมกับพรรคตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่เช่นเดียวกันนะฮะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหลายๆอย่างนะครับการเสนอชุดนโยบายที่เรียกว่ามีความคมนะครับ และก็ถูกยุทธศาสตร์ของไทยในโลกนะครับเป็นคนที่พูดในเรื่องของการที่บอกว่าตอนนี้ถ้าเราจะพัฒนาอุตสาหกรรมให้ถูกต้องเนี่ยเราต้องพยายามสอดแทรก ประเทศเราเข้าไปอยู่ใน global supply chain นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชนในฝ่ายยุทธศาสตร์นะครับขอแนะนำนะครับ Prime Prime <laughs> Minister Candidate Candidate นายกรัฐมนตรีลำดับที่สามของพรรคประชาชนอาจารย์ต้นวีรยุทธ์การชูฉัตรครับเชิญครับ ทุกท่านครับ ผมบอกว่าผมอาจารย์ต้นพี่ไหมนะครับ เราอยู่กันตรงนี้เนี่ย เราเลือกคนที่เหมาะสมกับตำแหน่ง ทุกท่านทราบไหมว่าตั้งแต่เปิดสไลด์หน้าแรกเนี่ย นะที่บอกว่าเฮ้ย vision ของเราเราต้องการสร้างไทยที่ไม่เทาสร้างไทยที่เท่ากันสร้างไทยที่ทันโลก นะครับสำหรับอาจารย์ต้นชัดเจนอยู่แล้ว นะครับอาจารย์ต้นชัดเจนอยู่แล้วเป็นคนนำเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจอุตสาหกรรมสอดแทรกไทยไปใน global supply chain ให้เท่าทันโลกอาจารย์ต้นมารับผิดชอบช่วยดูแลในส่วนนี้ นะครับ อีกท่านหนึ่งฮะ เอ๊หลายๆท่านอาจจะสงสัย ว่าสิริกัญญาตันสกุล ดูแลเรื่องการปฏิรูประบบราชการ มันเกี่ยวอะไรกับไทยเท่ากัน มันเกี่ยวอะไรกับไทยเท่ากันนะฮะ ผมอธิบายอย่างนี้ ตอนที่เราพูดถึงเรื่องปัญหาทุนผูกขาดโครงสร้างพลังงานความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับที่พยายามพูดมาเรื่องการปูแพลตฟอร์มนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะแก้ไม่ได้ถ้าเราไม่แก้เรื่องโครงสร้างของรัฐถูกไหมครับ ทำยังไงให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนทำยังไงให้การตัดสินใจในการจัดสรรทรัพยากรทุกอย่างมันเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ทำยังไงให้การตัดสินใจในการใช้จ่ายงบประมาณไปมันไปลงทุนในคุณภาพชีวิตทำให้คนในประเทศนี้เท่าเทียมกันจริงๆ เราแก้เรื่องนี้ไม่ได้ถ้าเราไม่กลับมาแก้ กลไกอำนาจรัฐการเมืองระบบราชการนะฮะพี่ไหม นะฮะ เข้ามาช่วยดูแลในส่วนนี้นะครับก็คือเรื่องของการปฏิรูปรัฐนะเพื่อทำให้คนไทยเท่าเทียมกัน ส่วนผมครับไม่เหลืองานแล้ว <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะฮะผมบอกงี้ ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่เราพูดกันถึงเรื่องทุนเทาเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันโยงใยกันขึ้นไปตั้งแต่ระดับล่างขึ้นข้างบนเนาะ แล้วสุดท้ายเนี่ยการที่จะแก้เรื่องนี้ได้เนี่ยมันหนีไม่พ้นว่าคนที่อยู่สูงสุดของประเทศเนี่ย ต้องเอาจริงกับเรื่องนี้นะครับคำว่าเอาจริงกับเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะการจัดการกับคนที่ไม่ได้อยู่ในพรรคพวกตัวเองแต่วันหนึ่ง ถ้าคนในกลุ่มของตัวเองคนในพรรคการเมืองของตัวเองรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีของตัวเอง ขึ้นมาทำผิด ผิดกฎหมายทุจริตคอร์รัปชันคุณก็ต้องกล้าจัดการ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณไม่กล้าจัดการ คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโครงสร้างทั้งโครงสร้างได้นะฮะเพราะนั้นสำหรับผมมีทั้งอาจารย์ต้นมีทั้งพี่ใหม่ช่วยดูแลงานทั้งสองด้านที่ยากลำบากแล้วนะฮะผมขอรับผิดชอบเดียวนะฮะประกาศเป็นคำมั่นสัญญากับทุกๆคนนะฮะส่วนผมดูแลทำให้ไทยไม่เทาครับประกาศกำจัดทุจริตคอร์รัปชันให้หมดจากประเทศนี้ อันนี้นะฮะเป็นโฉมหน้าทำงานของพวกเราในอนาคตนะฮะเราทำงานเป็นทีม ที่บอกอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเพราะอะไรเพราะเราเชื่อว่าการนำเสนอตัวในการเลือกตั้งเราไม่อยากให้เป็นนายกกล่องสุ่ม ไม่ใช่ให้ประชาชนเข้าคูหาเลือกตั้งและไปเลือกกันเอาเองว่าตกลงสามคนนี้ใครจะเป็นนายกคนถัดไป นะครับเราต้องการ ตรงไปตรงมากับประชาชนตอนคุณเข้าคูหาคุณต้องรู้เลยว่าถ้าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองใครเบอร์หนึ่งใครเบอร์สองใครเบอร์สาม นะครับแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็เนี่ยแหละฮะทีมชมหน้าของพวกเรารวมถึงพวกเราก็จะทำงานในฐานะเพื่อนร่วมทีมนะครับช่วยกันส่งต่อประเทศไทยที่ไม่เทาเท่ากันและทันโลกไปด้วยกันนะครับ เหลือท่อนสุดท้ายแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามีช่วง คิว แอนด์ เอ พี่ใหม่บอกยังไม่จบ <laughs> เมื่อกี้เราคุยกัน know what เราคุยกัน know how พี่ใหม่เคยมีเสียงในหัวแล้วก็บอกผมพี่ใหม่ถามว่า no when เมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นสักที การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเรากลายมาเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งได้ใช่ไหมครับแต่มันยังมีกลไกของรัฐเสียงสวเรื่องข้ออ้างต่างๆทางการเมืองที่ทำให้เรายังไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่ครั้งหน้ากลไกต่างๆเหล่านั้นเริ่มหายไปแล้วสวโหวตนายกไม่ได้แล้ว นะครับ เงื่อนไขทางการเมืองอื่นๆนะครับเริ่มคลายล็อกลงไปบ้างแล้ว นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องได้ใบอนุญาตที่หนึ่งมาเพื่อที่ให้พวกเขาปฏิเสธไม่ได้ แล้วสำหรับเราเองคำว่าใบอนุญาตที่หนึ่งนั้นในระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจสูงสุดเป็นสองประชาชน ถ้าเราได้ยี่สิบล้านเสียงถ้าเราได้ครึ่งหนึ่งของคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอ่ะ ถ้าครึ่งหนึ่งของคนประเทศนี้ที่จะเข้าคูหาได้เลือกพรรคประชาชน จะมีใครปฏิเสธการเป็นรัฐบาลของพวกเราได้อีกหรือเปล่า คำถามโนเวนก็คือไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่ใหม่ไม่ใช่อาจารย์ต้นที่รู้ฮะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้ามันจะเกิดขึ้นไหมในการสร้างรัฐบาลของประชาชนและสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็น คนที่จะรู้โนเวนจริงๆคือใครครับ คือประชาชนทุกคน ดังนั้นผมขอนิดนึง การเลือกตั้งครั้งหน้าขอให้ทุกคนช่วยกันส่งต่อพลังช่วยกันรณรงค์ช่วยกันทำความเข้าใจกับคุณแม่ไม่ใช่ทะเลาะแต่เป็นสะพานเชื่อมใช่ไหมฮะ เพื่อที่เราจะได้รู้โนเวนกันสักทีว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านี้ประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆขอบคุณมากครับ ก็ เนื่องจากเดี๋ยวเราจะมีเวทีกันที่โซบาชั้นสองนะครับเพราะนั้นการตอบคำถามแลกเปลี่ยนผมพี่ไหมจันต้นแล้วก็พี่ติ่งเลขาธิการพรรคเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอสำหรับประชาชนและสมาชิกพรรคนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชั้นสองเนาะก็อยากจะให้ช่วงท้ายนี้เป็นการถามตอบนะครับจากทางสื่อมวลชน นะครับก็มีสื่อมวลชนท่านใดอยากจะ ถามบ้างไหมฮะ
อยากทราบที่มาของการตัดสินใจเป็นแคนดิเดตทั้งสามท่านเนี่ยครับพี่เท้งเป็นหัวหน้าพรรคถูกต้องแล้ว
ครับ
แต่อีกสองท่านเนี่ยผ่านการลงมติของสมาชิกพรรคหรือสสของพรรคหรือว่าเสนอตัวอะไรยังไง
ครับเรื่องของการเลือกตำแหน่งในฝ่ายบริหารสูงสุดอย่างแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับอาจจะใช้กระบวนการ ที่เรียกว่าเราต้องรักษาสมดุลระหว่างกระบวนการที่เป็นการตัดสินใจฝ่ายบริหารและการมีส่วนร่วมนะฮะ จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของตำแหน่ง แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะฮะถ้าเราสังเกตในเรื่องของการเลือกฝ่ายบริหารอย่างเช่นนายกอบจที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่แตกต่างกับสสสอบจสทต่างๆนะฮะแต่ผมเชื่อว่าผมเปิดมาทั้งสามอีกสองท่านเนี่ยสามชื่อนี้ เป็นชื่อที่ทุกคนให้การยอมรับ ทั้งสมาชิกภายในพรรคทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับรวมถึง voter ของพรรคด้วย นะเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการตัดสินใจตำแหน่งสำคัญสำคัญแบบนี้ต้องใช้อำนาจในการฝ่ายใช้อำนาจฝ่ายบริหารระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าผมตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง นะครับ
ในในทางการเมืองมันก็มีความเป็นห่วงอยู่ครับว่าทั้งพี่เท้งแล้วก็พี่ไหมเองอ่ะมีรายชื่ออยู่ใน สี่สิบสี่ สสที่อาจโดนคดีในปปชเสร็จแล้วจะเหลือแค่อาจารย์ต้นคนเดียว ในส่วนนี้มีการบริหารจัดการยังไงเพื่อไม่ให้การเรียงลำดับแคนดิเดตนายกของเราเนี่ย มีมีปัญหาเกิดขึ้นมา
ครับ ก็ในเรื่องของคดี สี่สิบสี่ สสเองก็อยู่ นอกเหนือความควบคุมของพวกเรานะครับและผมก็เชื่อว่าการที่พวกเราลงชื่อในการแก้ไขกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นการใช้อำนาจหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับในฐานะสสนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าประเมินถึงแบบนี้จริงๆผม ผมตัดสินใจนะครับพวกเราตัดสินใจในการที่เลือกนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสามคนเนี่ยดูตามความเหมาะสมตามความรู้ความสามารถอย่างที่ผมบอกปัญหาประเทศก็คือไทยไม่เทาไทยเท่ากันไทยทันโลกนะฮะ เรื่องของการประเมินความเสี่ยงทางการเมืองเราก็มีการประเมินไว้ด้วยนะฮะแต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่าพวกเรา บริสุทธิ์ที่ทำในสิ่งนี้นะครับในการยื่น การแก้ไขกฎหมายที่ผ่านมานะฮะ ก็คงไม่ได้ เอ่อเลือก หนึ่งท่านหรือสองท่านที่มายืนอยู่ข้างผมในวันนี้เนี่ยด้วยการที่จะพยายามหลบเลี่ยงประเด็นทางการเมืองอะไรนะครับแล้วก็ถึงวันนั้นถ้ามีคำตัดสินออกมาจริงๆที่ผมกับพี่ใหม่เองก็อยู่ในในอยู่ในข่าย ซี พี สสด้วยเนี่ยถ้าจะต้องมีอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับเราก็พร้อมที่จะไปต่อและผมก็เชื่อมั่นว่าทีมงานของพรรคประชาชนทุกคนนะครับในณขณะนี้เนี่ยยังเรายังมีบุคลากรที่มีความสามารถอีกหลายคนพร้อมที่จะขึ้นมาทำหน้าที่ครับ
ถ้าอุบัติเหตุทางการเมืองไม่เกิดขึ้นแปลว่าพี่เท้งได้เป็นนายกรัฐมนตรีแปลว่าอีกสองท่านเนี่ยจะได้ตำแหน่งในครม.ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
กระทรวงไหนครับ
ผมผมผม ผมพูดได้เต็มปากว่ายังไงก็ต้องอยู่ในคณะรัฐมนตรีฝ่ายบริหารอยู่แล้วครับสองท่านนี้ไปไหนไม่พ้นแน่นอน นะครับ อยู่ในกระทรวงไหนนะครับเดี๋ยวรอรออีกอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราเปิดตัวนะครับเอ่ออย่างเป็นทางการมากขึ้นเรื่อยๆตอนที่เข้าสู่การเลือกตั้งนะครับ
รอบรอบหน้าถ้าเป็นรัฐบาลที่ต้องเป็นรัฐบาลผสมครับแบบที่เลือกไม่ได้ครับเอ่อ เอ่อคุณเท้งเนี่ยจะจับมือกับพรรคภูมิใจไทยไหมครับ
เรื่องของการจับมือผมผมขอยกตัวอย่างกรณีการทูตเป็นหลักแล้วกันนะฮะ ในขณะที่ระดับโลกเราบอกว่าเราไม่เราไม่จำเป็นต้องเลือกข้างแต่เราเลือกวาระ ใช่ไหมครับผมเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันจริงๆเราเอาโจทย์สำคัญสำคัญของประเทศเป็นตัวตั้ง ทุกนโยบายที่เรานำเสนอมาในสองวันนี้นะครับถ้าไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่มีผู้สืบทอดอำนาจมาจากการปฏิวัติรัฐประหารโดยตรงเป็นผู้บริหารพรรคหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นแล้วก็สามารถที่จะยอมรับ ชุดนโยบายของเราได้ เหมือนเรากาง ที โอ อาร์ ตอนโหวตนายกอะครับเราก็คงกาง ที โอ อาร์ เหมือนกันเปิดเผยให้ประชาชนเห็นโปร่งใสตรงไปตรงมาใครรับเงื่อนไขเราได้มาพูดคุยกับเราอย่างรวดเร็วและจริงใจ นะครับผมก็คิดว่าก็มีความเป็นไปได้หมดแต่ถ้ามีคนยื่นซองมามากกว่าหนึ่งคนก็ต้องพิจารณาอย่างตรงไปตรงมาว่าใครที่ <laughs> เราดูแล้วจะสามารถร่วมงานกับเราได้อย่างตลอดรอดฝั่ง นะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้ครับมีการเปิดตัวคุณเอ่อวราวุฒิที่พรรคหนึ่งครับแล้วก็มีสสเข้าพรรคภูมิใจไทยค่อนข้างเยอะ ทีเนี้ยเอ่อมองว่าตรงเนี้ยมีผิด เอ็ม โอ เอ ไหมครับ
ก็ ไม่ได้ถือว่าคือคือผมไม่อยากไปตอบแทน เขาอะนะฮะว่าตกลงผิดหรือไม่ผิดจริงๆทุกอย่างก็คงยังอยู่ในกรอบ เอ็ม โอ เอ อยู่ตราบใดที่นะครับตราบใดที่ถ้ามีข่าวมาว่า จะมีการยื่นหนึ่งห้าหนึ่งและมีการชิงยุบสภาก่อนนั่นก็แปลว่าพรรคภูมิใจไทยเองนะครับหรือรัฐบาลชุดปัจจุบันก็ยังคงเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่ นะครับเพราะนั้นถ้าดูตามบริบทการเมืองในปัจจุบันการให้สัมภาษณ์ ต่างๆของนายกที่ออกมาเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่าเขาก็ยังเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่แล้วเราก็ยังมีอำนาจในการกำกับดูแลตรงนั้นอยู่ นะฮะก็ เรื่องของการดึงสสนะครับต่างพรรคเข้าไปร่วมกันมากขึ้นหรือจะเรียกพลังดูดเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พรรคประชาชนเราทำการเมืองมาแบบนั้น นะครับเราทำงานการเมืองคนธรรมดามาร่วมกันทำงานการเมืองอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลง นะครับพรรคไหนเขาจะดูดกันยังไงใครเป็นรัฐบาลแล้วได้สสมากขึ้นก็ให้เขาทำไปในรูปแบบของเขาเราก็ทำในรูปแบบของเราครับ
เกมอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ ถ้าสมมติว่าพรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วครับแล้วจนทำให้บีบพรรคภูมิใจไทยต้องยุบสภาพรรคประชาชนเนี่ยครับจะไป ช่วยโหวตหนุนไว้วางใจพรรคภูมิใจไทยไหมครับ
ก็ต้องขอดูเนื้อหาในการอภิปรายก่อน นะครับเราเรายึดที่เรื่องของเอ่อเนื้อหาในการอภิปรายเป็นตัวตั้ง นะครับถ้าพรรคเพื่อไทยมีของจริง นะครับเอ่อไม่ได้ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนื่องด้วยเกมทางการเมืองอย่างเดียว นะครับแล้วเราเห็นนะครับว่ารัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายแต่ละท่านรวมถึงตัวนายกด้วยเนี่ย เออผมไม่ไหวจริงๆนะฮะมีข้อมูลที่ทุจริตคอร์รัปชันมีใบเสร็จจริงๆอ่ะผมว่าตัวผมเองเพื่อนร่วมพรรคก็ไม่สามารถที่จะโหวตอุ้มได้อยู่แล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูของก่อนครับ
ขออนุญาตถามแคนดิเดตคนที่หนึ่งอะค่ะว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะหลังผลการเลือกตั้งออกมาแล้วค่ะหวั่นอะไรมากที่สุด หากพรรคประชาชนเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้สสมากที่สุด แต่ว่าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เหมือนปี หกหก กับคดีทางการเมืองที่อาจจะตามมาภายหลัง
ถามว่าคาดหวังอะไรนะคะจากการที่หลังจากที่มี หวั่นใจใช่ไหมคะหวั่นใจเรื่องอะไรมากที่สุดใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็หวั่นใจเรื่องเดียวที่น่าจะเป็น ปมในใจเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือการชนะเลือกตั้งแล้วไม่ได้เป็นรัฐบาลนะคะ ซึ่งเราก็ เข้าใจเงื่อนไขดีนะว่ารอบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีสวแล้วก็ตามแต่ว่าการชนะแบบไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยไม่ได้การันตีว่าเราจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เลย ดังนั้นเนี่ยมันไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเราถึงมีเป้าหมายที่ทะเยอทะยานขนาดนี้ที่อยากที่จะได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะคะเพราะว่าการที่ได้ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบนั่นคือแทบจะเป็น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเราอาจจะเป็นฝ่ายค้านอีกครั้งหนึ่งและเราเข้าใจดีว่าประชาชนไม่อยากที่จะรออีกต่อไป ประชาชนอยากให้เราเป็นรัฐบาลจะแย่แล้ว ดังนั้นเรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะที่ที่เราก็ยังคงต้องทำงานอย่างแข่งขันมุ่งมั่นเพื่อให้พรรคประชาชนได้เป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาลเพียงพรรคเดียวค่ะ
ถามคุณเทงครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เงื่อนไขในการตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองแบบไหนที่เราสามารถร่วมได้และร่วมไม่ได้ครับ
ก็จริงๆเมื่อกี้ผมได้ตอบไปแล้วนะครับว่าเอาวาระเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่มีพรรคร่วมรัฐบาลที่มาจากการสืบทอด อำนาจจากการปฏิวัติรัฐประหารโดยตรงเป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ นะครับนอกเหนือจากนี้ในรายละเอียดเนี่ยก็เดี๋ยวรอเข้าสู่การเลือกตั้งเมื่อมีการต้องตอบตอบคำถามบนเวทีดีเบตว่าแต่ละพรรคมีจุดยืนที่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับวาระที่พรรคประชาชนอยากจะผลักดันอย่างไรเนี่ยก็จะเห็นโฉมหน้าที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าใครร่วมหรือร่วมกับพรรคประชาชนไม่ได้ครับ
ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยได้ไหมร่วมกับพรรคเพื่อไทยได้ไหมครับ
ก็ผมขออนุญาตไม่ไม่ตอบตรงนี้เพิ่มเติมเนาะเพราะเมื่อกี้ก็ตอบไปแล้วนะครับตอบไปแล้วครับว่าเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นยังไงครับ
ขอขอถามเรื่อง
เนี่ยมีเทาไม่มีเรา ครับ
เรื่องผู้สมัคร ช่วงนี้ครับจะมีในโซเชียลมีเดียออกมาพูดถึงเรื่องของ การที่แบบอาจจะดราม่าเรื่องการคัดเลือกผู้สมัครที่อาจจะไม่ได้อะไรครับ ระบบคัดเลือกผู้สมัครในครั้งนี้ครับจะ โปร่งใสมากน้อยแค่ไหนครับอยากให้ยืนยัน
ครับก็ยืนยันในเรื่องกระบวนการในการคัดเลือกที่มีความโปร่งใสนะครับแล้วก็มีการมีส่วนร่วมมากที่สุดนะครับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งในประเทศนะฮะซึ่ง ในความเป็นพรรคมวลชนที่มีความเป็นประชาธิปไตยในพรรคสูงนะครับก็เป็นธรรมดาที่ อาจจะมีการส่งเสียงสะท้อนออกมานะครับซึ่งสิ่งหนึ่งมันก็เป็นมันก็เป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นนะครับว่าพรรคไม่ได้เข้าไปควบคุมความคิดหรือการการการแสดงความคิดความเห็นของใครนะฮะ ดังนั้นก็ในส่วนคนที่อาจจะรู้สึกผิดหวังนะครับ กับกระบวนการที่ผ่านมาผมในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเรามองเห็นแล้วเราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเข้าไปทำงานต่อ นะครับแล้วก็ยังอยากจะยืนยันว่าในฐานะผู้บริหารนะครับเราพยายามออกแบบกระบวนการที่ มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เปิดกว้างให้กับทุกๆคนมากที่สุดนะครับก็ถ้าจะขอเรียกร้องกลับไปเพียงแค่อย่างเดียวนะครับลองถามทุกคนที่เข้ามาเป็นแคนดิเดตของพรรคตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะ คุณเข้ามาสมัครเป็นแคนดิเดตของพรรคเพราะอะไร ถ้าคุณบอกว่าคุณเข้ามาสมัครเป็นแคนดิเดตของพรรคเพราะคุณอยากจะเข้ามาช่วยกันสร้างการเปลี่ยนแปลง การเป็นสสมันเป็นแค่หมวกหนึ่งใบที่คุณพร้อมถอดออกได้เสมอ วันหนึ่งถ้าคุณไม่ได้รับเลือกการเป็นแคนดิเดตของพรรคเนื่องด้วยเหตุผลเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะฮะมันยังมีตำแหน่งแห่งที่อีกเยอะครับที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนงานทางการเมืองโดยที่ไม่ต้องเป็นแคนดิเดตสสก็ได้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ถ้าจะขอเรียกร้องหนึ่งข้อกลับไปก็คงต้องถามใจตัวเองว่าคุณมาทำงานการเมืองเพราะอะไรครับ
ขอขอเสียงอาจารย์ต้น จะได้ครบทั้งสามคน เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถามอาจารย์ต้นสองคำถามนะครับ
ครับ
คำถามแรกก็คือถ้าหากสถานการณ์พาไปให้อาจารย์ต้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆการรับผิดชอบเรื่องไทยทันโลกเนี่ยวิสัยทัศน์แล้วก็นโยบายที่เป็นรูปธรรมจะทำอะไรบ้างนะเพื่อให้เกิดขึ้นคำถามที่สองคือเป็นความรู้สึกส่วนตัวของอาจารย์ต้นเองว่ามีความมั่นใจหรือข้อกังวลอะไรบ้างในการก้าวมารับตำแหน่งนี้ครับ
ครับ ต้องขอยืนยันตรงนี้ว่าเราสามคนทำงานเป็นทีมแล้วก็ผมยืนยันว่าคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจะเป็นนายกที่เหมาะสมกับสถานการณ์ประเทศไทยณปัจจุบันมากที่สุด สถานการณ์ปัจจุบันนะครับเราต้องการอย่างน้อยสามอย่างหนึ่งคือคนที่จะแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราแก้ปัญหาแบบปะผุมาตลอดคุณเท้งณัฐพงศ์จะช่วยแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบข้อสองเราต้องการเติมความเป็นดิจิทัลเข้าไปทั้งในตัวรัฐราชการไทยแล้วก็ในตัว เอส เอ็ม อี ด้วยนะครับซึ่งคุณเท้งณัฐพงศ์ก็สามารถทำได้ตรงนี้และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความเอาจริงซึ่งผมยืนยันว่าคุณเท้งณัฐพงศ์มีครบทั้งสามข้อและจะเป็นผู้นำที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศไทยครับ
โอเคครับก็น่าจะหมดคำถามครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่โซบาชั้นสองครับขอบคุณนะครับ